สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยถึงเจ้าชะตาลัคนาราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกเนี่ยเจ้าชะตาจะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวคือดาวตนุรักษ์แทนค่าด้วยเลข3ไทยเนี่ยนะครับคือดาวอังคาร นะครับ ดาวอังคาร มีตำแหน่งเป็น อุจจาภิมุขนะครับก็มีกำลัง ด้อยกว่าอุดมหาอุดนิดนึงก็คืออยู่หน้าอุดผ่านพ้นความยิ่งใหญ่มานิดนึงแล้วแต่ก็ยังมีพลังสูงอยู่กว่าปกตินะครับ ส่วน เลข6จะแทนค่าของดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ย จะแทนค่าของเรือนคู่ครองนะครับเป็นเรือนคู่ครองแล้วก็ เป็นเรือน วินาศ ส่วน ดาวอาทิตย์ เนี่ยมีกำลังเป็นมหาอุด นะฮะกำลังเป็นมหาอุด เป็นเจ้าเรือนของภพที่10ก็คือภพการงานนะครับ ส่วนดาวพุธ นี่ก็มี2เรือน มีตำแหน่งได้เป็นอุดมเกณฑ์ ชะนะครับเป็นอุดมเกณฑ์ พุธเนี่ยมาจากเรือนอะไรพุธก็มาจากเรือนมรณะ แล้วก็เรือนโชคลาภก็คือลาภะนะครับ เลข5ก็คือดาวพฤหัสเนี่ย มาจากภพการเงิน แล้วก็ภพความสำเร็จแล้วก็ภพ ปุตตะก็คือความยินดี ภพบุตรบริวารการเสี่ยงโชคการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับความหมายของตรงนั้น ส่วนเลข7เนี่ย เป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็มีกำลังเป็นเกษตราธิบดี ส่วนราหูเลข8เนี่ยก็คือพันธุก็คือบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งบ้าน ที่ดินรถยนต์นะครับ ราหูแทนค่าตรงนั้นและราหูในตำแหน่งราศีเมษเนี่ย จะเป็นราหูขันธพล นะครับแล้วก็จะได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยก็คือมีชื่อมีเสียงอะไรประมาณนี้ดาวยงยศหมายถึงอย่างนั้นนะครับ ดาวที่สัมผุดรอบนี้ สัมผุดณวันที่17เมษายน ปี65นี้นะครับเอาเริ่มมาเลยครับเริ่มกัน ตนุรักของราศีพิจิกไปอยู่ราศีกุม ภพที่4ภพพันธุพันธุก็คือบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้าน ที่ดินรถยนต์นะครับ เรือนดีไปเรือนดีก็ทายดีครับเจ้าชะตาจะมีความสุขอบอุ่น กับครอบครัวและสามีเพราะว่า ดาวอังคาร คู่ร่วมราศีอยู่กับดาวศุกร์ที่แทนเลข6เนี่ย เลข6นี่ก็คือดาวศุกร์ เขาก็เป็น คู่หุ้นส่วน คู่ครองประมาณนี้หรือว่าคู่สัญญาก็ได้นะครับแสดงว่าอยู่ในบ้านกับสามีอย่างมีความสุข หรือคู่ครอง อาจให้บ้านให้รถ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็เป็นไปได้ครับมีเกณฑ์ให้เป็นอย่างนั้นได้ แต่ถ้าดาวอังคารดาวประจำตัวเป็นกาลกินีกาลกินีก็คือไม่สิ่งที่ไม่ดี นะครับ ก็ต้องทายว่าเจ้าชะตาจะต้องแบกภาระหนี้สิน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านกับรถซ่อมบ้านซ่อมรถหรือทางบ้านไม่สามัคคีกัน หรือทางบ้านมีปากเสียงกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าดาวศุกร์เป็นกาลกินี ก็อาจจะเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถ ค่าใช้จ่ายให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันหรืออาจจะเสียหลักทรัพย์ ไอ้ซึ่งเสียหลักทรัพย์เนี่ยผมเคยดูอยู่ดวงดวงหนึ่งก็ทายอย่างเงี้ยเสียหลักทรัพย์ แต่บังเอิญว่าเขาไปกู้ธนาคารไงพอดีไปกู้ธนาคารใช่ไหม เมื่อได้เงินจากธนาคารแล้วก็ต้องเอาหลักทรัพย์ไปวางให้กับธนาคารไงก็เป็นการเสียหลักทรัพย์แต่บังเอิญว่าได้เงินกู้มาแทนเพราะจะกู้ไปทำการค้าไง ประมาณเนี้ย ก็มีเกณฑ์เสียหลักทรัพย์เหมือนกันเสียอย่างนั้นแล้วก็ได้อย่างเงี้ยถึงจะเป็นการีบางที อย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปอะครับ ไม่มีอะไรที่มันจะเสียสักอย่างเดียว ไม่มีอะไรที่มันจะดีสักอย่างเดียวนะครับ มีได้แล้วก็มีเสียถึงเป็นกาลี อ่านว่าเป็นกาลีแต่ว่าบังเอิญว่า กาลี อาจจะ เอาหลักทรัพย์ไปแต่ให้เป็นเงินมาแทนอะไรเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่า เป็นทุกขลาภอะได้เงินมาก็ต้องมาผ่อนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเงินกู้ถือเป็นทุกขลาภนะครับเพราะว่าไม่ได้มาเปล่าๆได้มาก็ต้องมีจ่ายดอกเบี้ยเข้าไปนะครับต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ ตรงนี้ พอมาดูตรง ราศีเมษเนี่ย จะมีดาวทั้งหมด4ดวงอาทิตย์ พุธ มฤตยูแล้วก็ราหูนะครับ ทีนี้ถ้าราหูเนี่ย ผมเคยทำคลิปไปแล้วสำหรับราศีพิจิกที่ว่า ราหูเล็งรักมา18เดือนนะครับเล็งรักมา18เดือนเนี่ย อาจจะ เจ้าชะตาพอเล็งรักเจ้าชะตาเจ้าชะตาอาจจะเจ็บป่วยอะไรเงี้ยไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับคลิปเก่ามีนะครับ ทีนี้ราหูเนี่ยเข้าภพที่6เนี่ยเขาเรียกว่าราหูหลบมุมให้ก็คือดาวร้าย เข้ามุมร้าย นะครับมุมร้ายของเรือนเนี่ยจะกัดกินดาวอีกทีหนึ่งทำให้ดาว ส่งกระแสได้ไม่เต็มที่นะครับ พอเข้ามุมร้ายเนี่ยดาวร้ายส่งกระแสไม่เต็มที่ก็ทำร้ายได้น้อยลง คนไหนที่เป็นกาลกินีต้องดูด้วยนะครับเขาจะอยู่แค่ปีเดียวนะครับกาลกินีเป็นสีเป็นอะไรทักษะเนี่ยจะอยู่1ปีก็คือ วันเกิดเราวันไหนล่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นกาลกินีอ่ะจะครบวันเกิดปี65เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเขาอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าทักษะเขาเปลี่ยนไปเป็นให้คุณและอยู่ภพที่6ถือว่าได้ดีเลยนะครับถือว่าจะให้เลยคราวนี้เริ่มให้แล้วจากทำร้ายมาก็เริ่มให้นะครับ ต้องดูด้วยว่าเป็นทักษะเป็นถึงเมื่อไหร่เป็นให้ดูวันเกิดเราเป็นหลัก พอถึงวันเกิดเราเนี่ยทักษะก็จะเปลี่ยน นะวันนี้ทักษะอยู่ตรงไหน นะครับแล้ว พอถึงวันเกิดเราทักษะจะเปลี่ยนไปตรงไหนลอง สอบถามหมอดูประจำตัวท่านก็ได้ครับเขาก็จะบอกให้ดูไม่ยากครับดูไม่ยาก หรือลองดูใน Google เนี่ยใน YouTube เนี่ยผมว่ามีสอนดูทักษะหลายเจ้านะครับ แล้วก็ลองเรียนรู้เรื่องการดูทักษะแล้วก็มาปรับใช้เวลาฟังก็ฟังให้เข้าใจขึ้นนะฮะตรงนี้ฉันเป็นกาลีไว้ ช่วงนี้ฉันดาวดวงนี้เป็นกาลีดาวดวงนี้เป็นสีเป็นเดชอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน พันธุ มาภพที่6เนี่ยถึงจะให้ยังไงก็ต้องมีโทษอยู่ด้วยนะครับราหูไม่ให้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ให้อย่างเดียว ให้แล้วก็ให้คุณถึงจะให้คุณแต่ยังมีโทษอยู่โทษของเขาก็คือถ้าทายความหมายว่าพันธุ มาอริ ผู้ใหญ่ทางบ้านอาจเจ็บป่วย หรือในบ้านมีการมีปากเสียงมีเรื่องโกรธกัน หรืออาศัยทางบ้านไม่ได้ไหว้วานอะไรเนี่ยไม่ได้ดังใจเลยอะไรช่วงนี้อย่างนั้นก็ได้ครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับกาลกินีหรือเกี่ยวข้องกับสีกระเด่นกันนะครับ ถ้าแปลเป็นกาลีเนี่ย ทางบ้านจะสร้างปัญหาให้ แต่ถ้าไม่ใช่ ให้ทายได้ว่าอยากเป็นสีเนี่ย ทางบ้านมาปลดหนี้ก็ทายได้นะสมมุติว่าเป็นสีนี่ผมจะทายเลยทางบ้านมาช่วยปลดหนี้สินให้ แต่ถ้าเป็นกาลีอ่ะผมส่วนใหญ่ผมจะทายว่าทางบ้านมาสร้างปัญหาหนี้สินให้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย ถ้าเป็นสีก็ผู้หลักผู้ใหญ่หายจากอาการเจ็บป่วยมันจะตรงข้ามกันระหว่างสีกับกาลีอ่ะกาลีก็ตีเสียไปเลยนะครับกาลีนี่ตีเสียเลย ส่วน ถ้าเป็นสีนี่ตีดีอย่างเดียวจะตีดีอย่างเดียวครับ สีจะเสียก็คือ สีเป็นสีแต่ตก ทุสถานภพเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าตกทุสถานภพแต่เฉพาะถ้าเป็นดาวอื่นต้องตีเสียเหมือนกันนะต่อให้เป็นสีก็ต้องตีเสียได้เหมือนกันสี ไม่ให้เรื่องดีก็มีนะครับ ในบางช่วงนะที่เขาตกแต่ว่า เป็นราหูเนี่ยเขามีข้อยกเว้นว่าถ้าอยู่ในภพที่3ภพที่6ภพที่11ราหูจะให้คุณ แต่ให้แล้วถ้าเป็นสีเนี่ยให้แบบจุใจเหมือนกันราหูนี่นักเลงนะใจนักเขาเรียกว่าเป็นดาวใจนักเลง ให้แล้วให้จริงๆให้แล้วว่า ให้มากกว่าสุภเคราะห์ด้วยบางทีเวลาให้ นักเลงอ่ะให้ด้วยใจอะไรเงี้ย ให้น้อยก็มันไม่ใช่นักเลงเลยนักเลงให้ต้องให้แบบจุใจอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย นะครับ เรื่องของการงานของ ราศีพิจิกเนี่ย การงานอยู่ไหนการงานอยู่ไหน การงานของราศีพิจิกก็คือดาว อาทิตย์เจ้าเรือน การงานคือราศีสิงห์แทนค่าด้วยเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์มาอยู่ภพที่6เนี่ย ดาวดี เรือนดี ตกเรือนร้ายก็ต้องทายว่า ช่วงเดือนเมษาเนี่ย แล้วเขาเป็นมหาอุดด้วยใช่ไหมการงานเป็นมหาอุดมาตกในภพอริอริก็คือศัตรูแก้ศัตรูหรือปัญหา การงานจะมีงานใหญ่ๆมาให้เจ้าชะตาแก้ปัญหาเนี่ยต้องทายผมทายอย่างนี้เลย จะมีงานใหญ่ๆมาให้เจ้าชะตาแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหา ทีนี้ถามว่าแก้ได้ไหม ผมว่าแก้ได้ เพราะว่า มีดาววิชาการเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย อาทิตย์กับพุธจับคู่กันเนี่ยเป็นวิชาการ ใช้วิชาการในการแก้ปัญหาเรื่องของงานใหญ่ครั้งนี้อันนี้จะทายอย่างนี้นะครับจะทายอย่างนี้ และเชื่อว่าแก้ได้เพราะว่า อีกไม่กี่วันอีกเดือนหนึ่งอ่ะประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะตีเดือนก็ได้ อาทิตย์จะย้ายเข้าราศีพฤษภเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากอริไปเป็นคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแล้ว เหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนไปแสดงว่าท่านจะแก้ปัญหาใหญ่ในครั้งนี้แก้ได้นะครับเพราะราหูก็ยังหลบมุมให้ อย่าให้เป็นกาลีนะ อาทิตย์ถ้าเป็นกาลีเนี่ยต้องตีกลับว่าปัญหาแก้ไม่ได้ปัญหาใหญ่นี้แก้ไม่ได้ก็ทำให้เสียหายได้เหมือนกันเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่า พออาทิตย์เนี่ยหมายถึงอาทิตย์ ทายยศศักดิ์ทายอาทิตย์พอเป็นกาลีก็ต้องเสียยศศักดิ์เสียอาทิตย์เสียอาทิตย์ก็เสียยศศักดิ์ นะฮะพอแก้ปัญหาไม่ได้ก็เสียชื่อเสียงประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาทิตย์ไม่เป็นกาลกินีแก้ได้ครับแก้ปัญหาใหญ่ครั้งนี้ได้ แล้วได้อะไรอ่ะถ้าแก้ปัญหาใหญ่ครั้งนี้ได้อะไร ได้ลาภผลนี่คือดาวลาภผลครับ นี่คือดาวลาภผล ดาวลาภผลก็คือแทนค่าด้วยดาวพุธของคุณเนี่ย ลาภผลอยู่ข้างๆแสดงว่าปัญหาใหญ่เนี่ยแก้ได้ แล้วมาจากมิถุนก็คือภพที่8ก็คือมรณะภพมรณะภพตีความหนึ่งก็คือ แดนไกลหรืออะไรหรือถ้าให้ทายอย่างเงี้ย ให้ทายว่าเป็นปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ มาให้คุณแก้แล้วคุณแก้ได้เนี่ยผมเคยทายและเคยทายถูกก็เลยขอทายแบบนี้แล้วกันครับ ก็น่าจะต้องเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าคนเนี้ยหรือคนนั้น ดาวยังไงก็ให้ทายตามนั้นนะครับผม ก็แสดงว่าคุณ จะแก้ปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ซึ่งเป็นงานใหญ่ๆอ่ะคุณแก้ได้ ก็อีกอะครับถ้าพุธเป็นกาลีก็แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้แล้วลาภผลเป็นกาลีก็คือไม่ได้ลาภผลแต่ถ้า พุธไม่เป็นกาลกินีคุณจะแก้ปัญหาใหญ่นี้ได้และได้ลาภผลจาก สิ่งที่คนอื่นแก้ไม่ได้แล้วคุณแก้ได้คุณก็จะมีชื่อเสียงเพราะนี่เป็นมหาอุดตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย การเงินเป็นยังไงการเงินของราศีธนูก็คือ พฤหัสเป็นเกษตรการเงินเป็นเกษตร ในภพที่5มีเกณฑ์ได้เงินใหม่ๆฉะนั้นตรงนี้ถ้าไม่ใช่กาลีอ่ะคุณได้เงินใหม่ๆจากตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ มาประจำให้แล้วมาเป็น ภพที่5มาเป็นเกษตรแล้ว แสดงว่า ดาวพฤหัสเนี่ยจะมี2เรือนเรือนหนึ่งคือราศีธนูเรือนหนึ่งก็คือราศีมีน ราศีธนูในชะตาของคุณก็คือการเงินราศีมีนในชะตาของคุณก็คือสิ่งใหม่ๆนะครับความยินดีในสิ่งใหม่ๆ การเงิน มาเป็นเกษตรในภพความยินดีใหม่ๆก็แสดงว่าคุณจะได้เงินใหม่ๆจะได้เงินใหม่ๆอาจจะมาจากการ แก้ปัญหาในสิ่งที่คนอื่นแก้ไม่ได้และคุณแก้ได้ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ด้วยและคุณก็แก้ได้นะครับคุณก็แก้ได้เหมือนกับตอนแรกที่บอกว่า ถ้าดาวประจำตัวไม่เป็นกาลี ก็จะได้ครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็คู่ครองอาจให้บ้านให้รถ มันเข้ากับตรงนี้หรือเปล่ามีเงินใหม่ๆมาเข้ามาก็เลยได้บ้านได้รถเนี่ยมันจะเริ่มสัมพันธ์กันครับพอดูแล้วเริ่มจะสัมพันธ์กัน ดาวเนี่ยสมผุดนะวันที่17เมษายนนะครับ อันนี้เป็นการทายของ กลางเดือนเมษาคือหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับที่ทายในกระดานเนี่ยครับผม นะครับ อันนี้เจ้าชะตา เนี่ยมีเกณฑ์เลยครับเจ้าชะตา มีเกณฑ์ว่า จะได้เจ้าชะตาจะได้เงินใหม่ๆเนี่ย ได้เงินใหม่ๆมาจากไหนมาจากแก้ปัญหาใหญ่ในเดือนเมษาเนี่ยมีงานใหญ่มาให้แก้ แล้วคุณแก้ได้ก็จะได้เงินนะครับก็จะได้เงิน นี่ครับลงตัวครับสัมพันธ์กันครับเนี่ยสัมพันธ์กันครับลงตัวอันนี้ดาวตรีเทพพวกนี้เขาอยู่เป็นปีๆครับเขาอยู่กันปีๆดาวตรีเทพเนี่ย เลข7ก็เป็นเกษตร ดาวเสาร์เป็นเกษตรพฤหัสก็เป็นเกษตร ดาวเสาร์สัมพันธ์ถึงดาวพฤหัส ครูท่านว่าจะเกิดการปฏิวัติในเรื่องนั้นๆปฏิวัติในเรื่องอะไรล่ะ ดาวเสาร์คือเจ้าเรือนพบการติดต่อ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง จะมีการปฏิวัติใหม่ๆเกี่ยวเนี่ยปฏิวัติใหม่ๆเลยเนี่ยดาวใหม่ๆการเงิน เพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะมีการปฏิวัติเรื่องเงินเรื่องทองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าภพดีไปอยู่เรือนดีเป็นเกษตรทายดีอย่างเดียวเลยทายดีอย่างเดียวเลยนะครับนี่ก็เรือนดีแล้วก็ดาวคู่นี้เขาถึงกันนะครับถึงกันเป็นปีก็แสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ย จะมีการติดต่อก็ได้หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ มีรายได้ใหม่ๆมาให้หรือว่ามาชักชวนให้ทำอะไรใหม่ๆที่เกิดรายได้แล้วมีความมั่นคงตรงนี้ก็ทายอย่างนั้นได้นะครับตรงนี้ก็ทายอย่างนั้นได้ อย่าให้เป็นกาลีนะครับถ้ากาลีทายอย่างไร ให้ทายตรงข้ามกันทันทีเป็นเรื่องเสียตรงข้ามกับเรื่องดีที่พูดเลยพูดว่าดีอย่างไรก็เสียอย่างนั้นในเรื่องนั้นจะเสียทันทีเลยนะครับกลายเป็นว่าญาติพี่น้องถ้าเป็นกาลีนะ ญาติพี่น้อง <coughs> นำเรื่องเสียหายใหม่ๆมาทำให้เดือดร้อนเรื่องเงินนี่ถ้าเป็นกาลีถ้าเป็นกาลีทายอย่างนี้แต่ถ้าสองดวงนี้ไม่เป็นกาลีนะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง จะติดต่อเรื่องใหม่ๆมาให้ซึ่งเกิดรายได้ที่มั่นคงนะครับทายอย่างนี้ได้ครับทายอย่างนี้ได้ นะครับถ้าไม่เป็นกาลกินี ครับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับถ้าชอบ ช่องทายตามดาว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ย มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ